เมื่อไหร่นัตตี้จะมานัดไว้ไม่มาสักทีสายตลอด บอกว่าจะมา
มีแล้วลูก พี่เกิดค่ะมาแล้วค่ะพี่
เอ้า
ขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย
เป็นไงบ้างเนี่ยเราไปทำอะไรมาทำไมสายขนาดนี้
โอ้ นัตตี้รับงานก่อนหน้านี้ค่ะขอโทษด้วยนะคะที่ late อะค่ะ
อ้างตลอดระเบื่อ แล้วเสียงเป็นไงมั่ง
ไปเลยค่ะพี่ เดี๋ยวนะ
โอเคหุบปากอยู่ ไม่พูดแล้ว
ตี้อยู่
อยู่เฉย
โอเคค่ะนี่ค่ะพี่เกิดไป Audition นะคะ
แล้วคนที่จะมาเป็นคนที่ร้องเพลงให้กับ
ค่ะ
เป็น lip sync ให้กับอีน้องนัตตี้เนี่ย
ค่ะ
มาเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
อ๋อมาครบแล้วค่ะพี่เตรียมตัวแล้วค่ะอยู่ข้างนอกค่ะพี่
โอเค
เริ่มได้ไหมคะพี่
อีเบาหวิวเดี๋ยวแกไปเรียกคนเข้ามาเลย
โอเคค่ะพี่เกิด
ฉันรีบมากรักษาเวลาด้วย
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะโอเคโอเค
ลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะลูกอยู่เฉยๆ เราไป
ดัมเบล มาค่ะดัมเบลใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะ โอเคค่ะพี่ ดัมเบลดัมเบล นี่ค่ะ
อืม
พี่เกิดพี่เกิด
ช่วยอยู่เฉยๆก่อนนะคะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะย่อมาจากดัมเบลค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
เป็น เทรนเนอร์ค่ะ แบบว่าเต้นอาราบิกตามหน้าโลตัสหรือว่าประมาณ อยู่ตามหน้าตลาดอะค่ะ
อ๋อแล้วรู้ใช่ไหมเนี่ยมา Audition นี่คือมาให้มาร้องเพลงนะ
โอ้รู้หมดแล้วค่ะ รู้หมดแล้วเลย รู้หมด
ค่ะ
อ๋อ
แล้วข้อตกลงอะคะได้อ่านหรือเปล่า
ในใบสัญญาเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกทีนะคะ
บอกเขาไปซิว่ายังไง
อ๋อค่ะค่ะ
ข้อตกลงในการ Audition ในการเป็นนักร้องแทนเป็นเงาเสียงของน้องนัตตี้นะคะ ก็คือห้ามเผยแพร่ความลับนี้เด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนจะถูกดำเนินตามกฎหมายนะคะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะรู้เรื่องค่ะ
โอเคไม่ทักษาร้องเพลงเป็นใช่ไหมเราอ่ะ
ร้องเป็นค่ะ แต่ว่าต้องขอ warm เสียงก่อนที่จะ ร้อง
พี่ปื้มนั่นมา
โอเคอ่ะเริ่มเลย
เออ แครอท แครอท แครอทแครอท สวิง โอเคค่ะ ready ค่ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
one two three four five six seven eight แครอทแครอท One two seven eight one
พอพอนั่นนั่นนั่นนี่ร้องแล้วเหรอ
ร้องได้แต่อย่างเงี้ยค่ะ one two three four five six seven eight
หยุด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 เลย ไม่โอเคเลย
แครอท แครอท
อะไรคะโรสอะไรคะแครอท
เออมันคือท่าค่ะ
โอเคไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ แกเอาอะไรมาให้ฉันแกเอาอะไรมาแคร์เนี่ย
โอ๊ยขอโทษค่ะขอโทษ
ไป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 ก่อนไปก่อนโอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะติดต่อไปนะถ้าโอเค
คือได้ชัวร์ใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวติดต่อไปนะคะ
ยังไม่ได้บอกว่าได้ให้รอก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยว
ค่ะได้ได้ค่ะ
อ่าขอบคุณมากค่ะอ่าเบาหวิวเอาคนต่อไปเข้ามาเลยจ้า
คนต่อไปใช่ไหมพี่ จียอน
โอ้ อ่าเนาะเนาะอ่าใจ calm down อ่า เออใจเย็นใจเย็น calm down no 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 อะไรวะ no I'm โอปาโอปาอันนี้อันนี้อันนี้ อ่าใจเย็นพูดไทยได้ไหมลูก no พูดภาษาเกาหลีเขาได้พูดภาษาเกาหลีกับเขาได้ใช่ไหม
네, 귀찮아. 어떡해?
โอเค
Yeah.
อ่าเดี๋ยว
เขาบอกว่าโอเคอ่านตกลงเนี่ยข้อตกลงเรียบร้อยแล้วพี่
อ๋อพูดซะยาวเนาะ
ใช่
ร้องเพลงเป็นใช่ไหม
แค่นี้
โอลิคินะ ได้ค่ะพี่ได้ได้ได้
อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้เขาร้องเริ่มร้องเพลงเลย
Yes จ้า
อ่า คือเรา คือเต้นก็โอเคนะบอกเขาไปเถอะว่าเต้นอะโอเคนะแต่ตอนนี้เราต้องการนักร้องคือร้องห่วยมาก คือไม่โอเคเลย
โอ้ยคุ้มค่านะ
เขาบอกว่าไงมั่ง
เขาบอกว่าดีใจมากพี่
อืมเนาะ
May I take a photo?
No, no, no.
Please, please, yes, yes, please.
No.
Yes, yes.
Okay, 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 okay.
Oh. 아니, 사랑해요. Oh, one, one. Oh. Ah. Kiss, kiss.
เอามันออกมาได้ละ
Pass away.
Yes, pass, pass away. Oh,
Away.
감사합니다.
Pass away, go away. Stay away. อ่ะบาวิวมีคนอีกเยอะไหม
มีค่ะพี่มี
เอาเร็วๆรีบเข้ามาเสียเวลามากแล้วเนี่ยเลยไป5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
น้องนุช มาเลยมาเลยมามา เอาวางของก่อนวางของก่อนเออ
ไม่ไม่ ไม่ไม่นะจ๊ะ
ยายใจเย็นก่อนนะ
สวัสดีจ้า
ยาย นี่มา Audition
ใช่เขามา Audition พี่เขาเสียงเด่นมาก
ใช่จ้าใช่เสียงดีมากเลย ประกวดมาหมดแล้วสุพรรณสุพรรณเนี่ยชัยนงชัยนาทประกวดมาหมด รับรองจ้ะสุดยอด
ใจเย็นนะใจเย็นนะลูก
เมื่อกี้นัตตี้บอกว่าให้ลองให้เขาลองก่อน
เอาเลยไหม
เอาก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน
อ๋อชื่อนงนุชจ้าชื่อนงอ๋อไม่ ชื่อนงนุชจ้าก็วันนี้มา Audition ก็ น้องนัตตี้ใช่ไหมจ๊ะอุ้ยเนี่ยดีใจมากเลยได้เจอน้องเนี่ยดีใจมากเลยได้มาร้องเนี่ย
แล้วรู้ไหมเนี่ยว่า เขาให้มาร้องเพลง
รู้รู้จ้ะรู้รู้ร้องแทนน้องนัตตี้ใช่ไหมเสียงเหมือนแน่ๆเลยจ้ะ
ร้องอะไรได้บ้างไหมอาเตรียมเพลงมาหรือเปล่าคะ
เตรียมมาจ้ะเตรียมมา
เดี๋ยวลองร้องให้ฟังหน่อยนะ
แน่นอนจ้ะได้สุดๆเลยเอาแล้วจ้ะ
อาจารย์เริ่มเลยจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่วิธีลืมเขาจะเข้าโรงเรียนที่ไหน จะทำใจ
เอ้ยเดี๋ยวร้องลูกทุ่งเหรอคะเนี่ย
จ้ะประกวดลูกทุ่งมาหมดเลยจ้ะ
คือนัตตี้เขาร้องเพลงสตริงอะค่ะ ร้อง
ร้องได้จ้ะสากลก็ร้องได้จ้ะ
เอาร้องเพลงสากลไม่ได้เหรอ
สากลนะเอานี่เลยบิยองเซ่ร้องได้แน่เคยมีผัวฝรั่งอยู่ปีนึงเขาสอนร้องได้แน่
อะไร
เอาเลยนะ
เอาเริ่มเลยจ้ะ
One two three.
เอาใหม่นะจ๊ะ one two three ลืมเนื้อลืมเนื้อลืมเนื้อไม่ถนัดเท่าไรไง
โอเค ได้ใจเย็นก่อนนะ
ใจเย็นนะคะ
ปะปาดาดาปะปาดาดา Honey honey I see the star from the way for me Can't you see the glow on the window pane
พี่ยายค่ะ Open the door ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยายเสียงดีนะจ๊ะ
จะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งร้องภาษาอื่นไปอีกไหม
ร้องได้เพลงนี้เลยกาโว ร้องได้
เพลงมาแรงเพลงมาแรงน่าจะร้องได้
เอายังเอายังจ๊ะ
เริ่ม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 ค่ะ
กาโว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 ตัวใหญ่ๆ
8 โมงแล้วเหรอพี่
นั่นมันเพลงของจินตลาพูนลาภไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอจ๊ะก็ถูกแล้วไง
นะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละพอเลยพอเลยแกเอาอะไรมาให้ฉันแคสเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะพี่เกิร์หาได้แค่นี้จริงๆค่ะพี่
ฉันอารมณ์เสียแล้วนะเอามันออกไปก่อน
ป้าทำอะไรผิดเนี่ย
โอ้ยน่ารัก
ทำอะไรผิดกันเนาะ
เดี๋ยวหนู เข้าใจเลยเดี๋ยวหนูจะติดต่อไปอีกทีนะคะ
โอ้ยเข้าใจเหมือนกันน่ะ
But I'm passed away.
พักสเวนี่มันแปลว่าตายเหรอ
นี่วันนี้แกพาอะไรมาให้ฉันแคสเสียเวลามากแล้ว และอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาต้องขึ้นร้องเพลงแล้ว และแกหาคนบ้าๆบอๆตัวประหลาดสาวโป๊มาให้ฉันทำไม ดูแต่ละคนนี่น่ะ นางกับผีนี่ก็โง่ นางกับจูออน
เดี๋ยวอีก2 วันข้างหน้าหนูหามาให้อีกอะพี่
ไม่แล้วฉันไม่สนละ โอ้เก็บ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 
เช้ามาแล้วค่ะ
ไปไป เสียงมาเสียงใจเย็นใจหายใจเข้าลึก วอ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 เสียงก่อนหายใจเข้าลึกนะ ปล่อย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 เสียงมาจากคอปล่อยเสียงมาจากคอปล่อยเสียงมาจากคอ พูดพูดพูดตามพูดตามมาเมมีโมบูมาเมมีโมบู มาเมมีโมบูมาเมมีโมบู เออเอาแบบ เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวแล้วพวกเราอะจ๊ะ
ไม่เอาแล้วไปไปให้พ้นเลย
เอ้า ทำไมอะ
ก็เขาร้องได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย But I'm passed away.
ได้หมดเลยนะคะได้หมดเลยค่ะ
แล้ว ไม่ได้เลยเหรอ
พี่เกิดเดี๋ยวหนูจัดการเอง
เคลียร์ให้พี่หน่อย
ยังไงเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ
ไม่
มาตั้งไปตังเหรอ
เออ
กลับเลยกลับ ไปกลับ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 
บายนัตตี้อันนี้
น้องนัตตีน้องนัตตีขอถ่ายรูปหน่อยลูกขอถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ท่านี้อะค่ะท่านี้อะค่ะ
หนึ่ง ท่านี้ได้จะน่ารักเออน่ารัก
โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
เร็ว
โอเคพี่โอเคแป๊บนึงเอ้าหน้าตัวเอง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณจ้า
ลองเพลงนัตตี้นะคะ
เพลงอะไรนะ
ชามาละแค่
มาแล้วค่ะ ไปเลยนะไปไอ้หนูกลับแล้วกลับ ไปไปไป ได้ตังค์มาเต็ม
ๆนี่เสียงได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไป อัดเพลงกันต่อ
ใช่ค่ะ
มิน